นี้老师มีคอร์สออนไลน์แบบตลอดชีพ เน้นสนทนาภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ใครที่สนใจ
กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ